อ่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ทำไมทางนี้ค่ะแม่ทางนี้
อ๋อ สวัสดีค่ะ ว้าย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 ใครชน หนูไม่ได้ชนนะคะ
นะคะท่านที่นี่
สวัสดีค่ะทุกท่าน
เป็นไงบ้างคะแม่กระแสเพลงที่เราเอาไปร้องบน The Voice ตอนนี้ก็ยังคงแบบ ดังมาต่อเนื่องเลย อันนี้เรารู้สึกไงกับตรงนี้บ้างครั้งแรกที่พูดกับสื่อตรงตรงตรงๆเลย
ก็จริงๆก็คือ
อืม
ดีใจ คือมันมัน
อืม
มันเกินฝันน่ะที่แบบว่าเออเพลงมันเป็นไวรัลแบบไปที่ไหนคนก็เปิดกันอะไรเงี้ยทั้งเวอร์ชันของเราเองแล้วก็ของแม่เจินแล้วก็เวอร์ชันที่
อืม อืม
cover อื่นๆด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็ดีใจ
แสดง แสดงว่าไปเจอคนข้างนอกมีคนขอให้ไม่ร้องบ่อยเลยใช่ไหม
ทุกวัน
<laughs> เราเริ่มเบื่อหรือยัง
ค่ะอยากจะบอกว่าร้องเพลงอื่นได้นะคะ
แต่
รู้สึกยังไงกับคำที่เขาบอกว่าคนไทยติดเล่นจนแบบ เป็นจริงอะไรอย่างเงี้ย
อืมกับกระแสของเรา
ก็ติดเล่นจริงแหละค่ะ
เออ
คือคือจริงๆเราเรามองว่าคืออย่างอย่างตัวนี้นิวเองอ่ะก็จะเป็นสายแบบ entertain เนาะก็
อืม
สังคมมันมันเครียดอ่ะนิวว่าแบบพอพออะไรที่มันมี
ค่ะ
ให้ได้มีรอยยิ้มบ้างมันก็ก็ดีอะค่ะ
อืมหลังจากที่เป็นกระแสเรามีโอกาสได้คุยกับต้นฉบับเขาไหมแม่
มีค่ะ
อืมยังไงบ้างคะ
มีก็วันวันนั้นแม่เจนไลฟ์สด TikTok อยู่ก็เลยแบบ โทรไปเพราะเขามีเบอร์อยู่เลยโทรไปคุยกับแม่อะไรเงี้ยแม่ก็บอกว่าขอบคุณมากนะลูกที่แบบเออเอาเพลงแม่มาร้องหรือว่าเออเป็นเป็น
ค่ะ
เอฟ ซี แม่นะคะ
อืมคำชมแม่แม่นี้แม่แม่จะ
คะ
มองกลาง
อ๋ออ๋ออ๋อ เหมือนคุยกับเพื่อนเลยเนาะ
แม่
รบกวนย้ายขึ้นผิดสงกลางเลย
แม่แม่เจินว่าไงบ้างคะหลังจากที่ได้ฟังของเรา
ก็แม่แม่เจินก็ก็ขอบคุณที่แบบว่าเออเลือกเลือกเพลงของแม่มาร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมจากนี้ก็ถ้าคนขอก็ยังจะร้องต่อไปใช่ไหมฮะ
ก็ร้องค่ะ
อืม
หรือมีแผนปล่อย cover เพลงใหม่ไหมพี่นิว
เดี๋ยวมีคนเออ
ก็เพิ่งอัดเสร็จเมื่อคืน เป็นเป็นเพลงของตัวเองนะคะ
ว้า ว
ฝากด้วย
เพลงใหม่เป็นยังไงเป็นแนวไหนยังยังไงคะ spoil ได้ไหมแม่
เป็นแนวเซ็กซี่ตามตัวเองเลยค่ะ ตามตามภาพลักษณ์ค่ะล้อเล่นล้อเล่น ก็เป็นเพลงแบบฟังสบายๆง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่งเองไหมคะพี่นิว
ไม่ได้แต่งเองค่ะ ยังยังไม่เก่งเท่าไหร่
ใครครับ
ใครแต่ง
ใครแต่งให้คะรอบนี้
ก็มีมีทีม
อืม
ทีมที่พี่รู้ที่พี่ของของนินิวรู้จักอะไรเงี้ยทำ
ค่ะ เป็นแนวแนวยังไงมา spoil ได้ไหมคะตอนนี้
เป็นแนวแบบ ฟังสบายๆแบบมีกลิ่นอายแบบบอสซ่านิดๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ฟังสบายๆง่ายๆค่ะ
ปล่อยในวันแห่งความรักเหรอ
ถ้าทันนะคะถ้าจะพยายาม
ถ้าทาง อืมแล้วพูดถึงพูดถึงเรื่องนี้หน่อยแม่จาก งวดที่ผ่านมาจากวันที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดมกราคมที่เราเออเผลอใบ้ เลขไปแล้วมันออกสามตัวตรงอันเนี้ยเออ
อ่ะอ๋อ <laughs> คือ
เอออันนี้อันนี้อยากรู้นิดนึงว่า
คือมันจริงๆมันมี story นะก็คือ
อืม
อ่าเลขเลขเนี้ยมันมันเป็นเลขเบอร์มือถือของตัวเองแล้วเราอ่ะก็จะชอบซื้อเอาเลขเนี้ยไปซื้อลอตเตอรี่ซื้ออะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ค่ะ
ตามไปเป็นยี่สิบกว่างวดอ่ะ
อืม
ไม่ถูกเลย
ค่ะ
แล้วงวดที่บอกอ่ะ <laughs> ไม่ได้ซื้อ
ไม่ได้ซื้อ
ถูก
แล้วแบบออกมาตรงมาก
ใช่แล้วก็คนก็ไปซื้อตามอะไรอย่างเงี้ยแต่พอพองวดงวดต่อมาคนก็บอกว่า
เออ
เออ งวดนี้เลขอะไรดีคะอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าไม่บอกแล้วจ้ะ
ไม่บอกจะจ้า เออ
ค่ะ
มีคนทักมาบอกพี่นิวเยอะไหมว่าอุ้ยซื้อตามแล้วถูกเลยอะไรอย่างเงี้ย
เยอะเยอะ
อืม
นี่ ดี เอ็ม ไอ จี เต็มเลย
อ๋อ
แล้วก็ของงวดต่อไปเลยทันที
คนซื้อตาม ใช่
จะเอาดี
เราเราไม่ เออ
จะเอาดีด้านนี้ไหมเรื่องการแบบ
จะผันตัวไหมแม่
เป็นเจ้าแม่ใช่หลายคนดาราหลายคนก็สามารถบอกเลขได้นะ
คือเพื่อนเพื่อนที่กลุ่มไม่ได้เรียกเจ้าแม่มันเรียกเจ้าที่
ทำไมอ่ะ
ก็ลักษณะเหมือนวิญญาณสัมภเวสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เขาไม่ได้ขูดเรานะแม่เขาไม่ได้ขูดเราบอกมีว่าอ๋อ
ก็มีบ้างค่ะเอาแป้งมาถู
ไม่ใช่แต่จริงๆเป็นคนมีชอบให้ดวงคนอื่นไหมคะหมายถึงว่าบอกบอกแล้วคนอื่นจะชอบแบบ
เออเป็นงี้บ่อยไหมอ่ะ
ซื้อตามเออมีดวงด้านนี้
ไม่มีเลยแต่แต่แต่ซื้อชอบซื้อลอตเตอรี่ถูกบ่อยนะ
อ่
อ๋อ
แต่แต่คือคือหนูอะเป็นคนที่ซื้อลอตเตอรี่อะจะไม่มีเลขเลยคือจะไปถึงก็เดินหยิบหรือว่าจะไปซื้อแบบอันอันที่มันเหลือๆอะเพราะว่าเพราะ
า
อืม
หนูหนูถือคติว่า อันที่มันไม่ถูกอะคนซื้อไปหมดแล้ว
อ๋อ
เพราะเอออย่างเวลาเรามีเลขสวยๆอย่างเงี้ยก็ไปเลขนั้นไม่เคยถูกเลย
อ่า
อืม
ก็เลยแบบไปซื้อหยิบเลย
อ่าแสดงว่ามีมีถูกบ่อยกริบ
ใช่ ถูกบ่อยอยู่นะคะอุดหนุนรัฐบาลค่ะ
เออ <laughs> แล้วต่อไปถ้าสมมติแฟนๆอยากจะขอให้อัปเดตก่อน รางวัลมาสองงวดอย่างนี้จะมีอัปเดตให้ชม
เออ
คิดว่าไม่ค่ะเพราะว่ากลัวโดนตี
ถ้าไม่ถูกขึ้นมา
<laughs> ใช่ค่ะ
อืม
อ๋อก็เลยอ๋อยังไม่เอาดีด้านนี้ปล่อยไว้ก่อน
ค่ะเราก็เลยเคลมงวดที่ถูกเอาแล้วก็จบแค่นั้นค่ะเพราะว่าเอาเป็นว่าเราแม่นละกัน
เพื่อนๆอย่างพี่ฝนเขาซื้อตามพี่นิวไหมตอนนั้นที่ถูกที่เราบอกถูก
คืออันนั้นเขาอาศัยปล้นพระตือเอาค่ะ
ไม่ไม่อาศัยลุ้น
ใช่ไม่ต้องลุ้น
อาศัยช่วงชิง
ใช่
เออ แล้วมีกระแสที่เขาตัด ตัดได้ประกาศตัดกันเนี่ยเนี่ยยังไงคะเราเรา ทราบไหมคะที่ป้าตือกับพี่โบดนะคะ
ตัดกันไม่ได้หรอกเพราะว่าถ้าตัด เขาคุยกันอยู่เนี่ยเป็นวงวนกันอะคือฝนคุยโทรไปหาป้าตือป้าตือโทรมาหานินิวนินิวโทรไปหาฝนคือวนอยู่เงี้ยถ้าเกิดขาดคนใดคนหนึ่งไปวงกลมมันก็จะไม่เป็นวงกลม
ยังไงก็คือตัดกันไม่ขาดแน่
ขาดตัดไม่ขาดค่ะ
ก็คือถ้าตัดไปก็ไม่มีใครคุยด้วย
ใช่อาจจะเหงาได้
ๆเออแล้วเราเราเรียกความสัมพันธ์วงนี้ว่าอะไรคะ
ความสัมพันธ์แบบครอบครัวค่ะ
เออเป็นแบบพึ่งพาอาศัย
ใช่เขามีมีคุณแม่พี่น้อง
ใครเป็นพี่คะ
อืม ใครเป็นพี่
ค่ะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว คุณแม่ตือค่ะ
ซึ่งมีลูกเป็นครอกเลยนะ
ค่ะลูกเป็นคอก <laughs> ใช่ลูกป้าตือเลี้ยงเป็นคอกค่ะ มีประมาณสามสิบกว่าตัว
โอ้โห ซึ่งแต่ละคนน่ารักทั้งนั้นนะฮะ
ค่ะ
อีกเรื่องนึงค่ะนิดนึงค่ะพอดีว่าเวลาเราไป search ใน TikTok ไม่ว่าจะมีอักษรใบ้ดาราอะไรต่างๆมันชอบไปติดติดคำค้นหาเป็นคริสเตียนคริสติน่าแซ่แต้ตลอดคือสงสัย
อืม เออ
ก็จริงๆต้องกลับไปถามคนดูค่ะว่า <laughs> ทำทำไมกัน <laughs> จริงๆมันมันไม่ได้เกิดจากตัวดิฉันเลยค่ะ
พุทโธ
รู้รู้ไหมคะว่าแบบมันมัน มันจะชอบขึ้นชื่อของพี่
คือชื่อรู้ค่ะรู้ก็คือคือเกิดจากพวกคุณนั่นแหละค่ะที่ไปทำกัน
อืม
<laughs> คือปกติคือหนูอะเวลาเวลาไลฟ์สดทีนึงอะก็จะ ก็ปล่อยไปเลยไปก็หนูก็ไปทำอย่างอื่นอะไรเงี้ยแต่คือตามไวรัลที่เขาไปตัดกันอะมันก็ยังค้างอยู่ใน TikTok วนไปวนมาอะไรเงี้ยทั้งที่หนูไม่ได้ทำอะไรเลย
อืม
ใช่แล้วมันกลายเป็นว่าแบบคุณไม่ว่าจะมีอักษรย่อยดาราอะไรก็เป็นคริสติน่าตลอด
ใช่แล้วอยู่ในหลายๆหมวดด้วยนะคะเท่าที่เห็นแบบหมวดโบราณคดีหมวด
เออ
แสดงว่าไม่ซีเรียสอะสิไม่ซีเรียส
นางแบบ ไม่ซีเรียสค่ะ
อืม
ติดติดได้
ได้เลยเพราะว่ายังไงมันก็เป็นหน้าเราอยู่ดีอะ
เออไม่หนักใจใช่ไหมตรงนี้ถ้าถ้า
เขา
โยงเราไปทุกดราม่า
ใช่มีดรามงดราม่าแย่งคนนู้นคนนี้แต่แบบทำคนเป็นคริสติน่า
เออ เป็นคริสติน่าแย่งเขาหมดเลย
แย่งเขาทุกคนเลยนะ
ก็ภูมิใจค่ะ แสดงว่าเราก็มีความสวยในระดับหนึ่งที่สามารถแย่งใครได้
เอ อ เออ
ค่ะ
เอออ่ะ
ได้ค่ะ
สุดท้ายเป็นเป็นการติดเล่นของคนไทยอีกอย่างหนึ่งที่เขาตั้งคำถามกันค่ะว่าระหว่างคริสติน่าแซ่แต้กับก๊อฟเทยเที่ยวไทยใครแก่กว่ากันอันนี้แม่ช่วยช่วยไขข้อสงสัยได้ไหมคะ
จริงๆแล้วพี่ก๊อฟค่ะ
เออ
เพราะพี่พี่ก๊อฟแก่กว่าเพราะพี่ก๊อฟเขาเกิดยุค Cretaceous
อืมแล้วแล้ว
เป็นยุคไดโนเสาร์แต่ของ ของนินิวเนี่ยเกิดสี่พันปี
อ๋อแปลว่าเราเราเกิดมาเราเห็นพี่ก๊อฟเลยใช่ไหมคะคุณแม่หรือว่าเรายัง
เป็นเป็นโครงแล้วค่ะตอนนั้นอะ
ไม่รู้แล้วเออก็คือไขข้อสงสัยชาวเน็ตชาวเน็ตไม่ต้องสงสัยแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะแต่จริงๆก็คือรักกันแล้วก็เคารพพี่ก๊อฟเสมอค่ะ
อืม อืมโอเคค่ะจะมีผลงานอะไรไหมคะถ้าจบนี้ฝากได้เลยค่ะ
น่ารัก
ฝากผลงานได้
คุณแม่ กับเพลงใหม่ด้วยค่ะฝาก
มีก็มีเพลงนะคะเดี๋ยวฝากติดตามกันด้วยแล้วก็
อืม
กำลังถ่ายหนัง ค่ะ
อืมหนังใหญ่ไหมคะ
วัดขนอนหนังใหญ่แล้วบุรีเหรอคะ อ๋อ
เออหนังโรงหรืออะไรเออ
อ๋อหนังโรงค่ะเป็นหนังโรงค่ะ แล้วก็ฝากร้านวงโคจรด้วยฝากติดตามด้วยนะคะ
อ่า โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะอินเสิร์ตแป๊บนึงนะคะ อย่าเพิ่งกลับค่ะกลับกลับกลับมากันค่ะ
อ๋อ
เป็น
เหมือนดาราเลยเนาะ
อืมก็ดาราแล้วเป็นดาราสาวแล้ว
เป็นดาราอยู่
ดาราสาวท่านหนึ่ง
แก
โอ้ลืม
ขอขอสองนิ้ว mini heart อะไรได้หมดเลย
พอดีติดงาน อาร์ เอส อยู่ค่ะ อ๋อคนละแกรมมี่เหรออ๋ออ๋อ เรียบร้อยนะคะ
หนูรบกวนขยับมาด้านนี้ ตัวกันนะคะ ตัวนะคะแม่
อ๋อ
สอง
เดี๋ยวเก็บอันนี้ก็ได้
โอเค สวยมากค่ะแม่
ใส่เหมยตูไว้ด้วยนะ
ไม่ไม่ไม่
แม่สวยอยู่แล้ว
มาตรงนี้ลูกเออเออ